เจอแล้วป่ะ
ยัง มันผิดลูกเหรอ
นี่ไม่เจอ
เนี่ยเนี่ย แป๊บนึง ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นลูกนี้ไง มันอยู่ลูกกลาง โจ้ไม่ใช่นั้นหรอ ไม่ใช่นั้นหรอ
ใช่ใช่ ไม่เจอต้นไม้เลย
อยู่บริเวณนี้นะครับเจอต้นโพแล้ว แต่ยังไม่เจอในสิ่งที่เรา กำลังค้นหากัน คือปากถ้ำนะครับ คุณภูกิกำลังเดินไป
เรากำลังตามหาช่องทางลงถ้ำอยู่ ยังหาไม่เจออะ หลวงปู่ ขอให้อย่าคว้าน้ำเหลวเลย จะได้มีคนมาทำบุญสร้างทางขึ้นมา
บอกบางทีขึ้นมาเจ้าถิ่นยังหลงเลย ไม่ใช่ธรรมดา ผมขึ้นมาเจ็ดขึ้นมาเจ็ดเข้าได้สามหลงสี่
ถอยมาผิดทาง
นั้นมันขึ้นคนละลูก
สัตว์ประเภทไหนคะหลวงพี่มีอะไรเป็นระยะ
เออรองเท้าอะไรนะ
หนึ่ง มานี่
ไหนครับ
ฟุตกว่าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม สัตว์อะไรก็ไม่รู้แต่รอยยังใหม่เลยเนี่ยตีนเขาอะ แล้วก้าวหนึ่งนะ
รองเท้าลอยไปเริ่ม
ไกลมาก เห็นแล้ว
ข้างบนนี่จะเป็นลาน
มีผู้ร่วมทริปเต็มเลย
หมดเลยตัวอะไร
แกจะเอาลงไปเอาเท้า
โอ้ครับ ถ้าแรกลง
รีบลงไปไหนนะ
เอาลงได้นะ
ลงได้เลย มันมีอะไรเกาะ
เกาะบันไดเกาะเขาอะ
ลากไม้
ลากไม้ลากใหญ่
เกาะนั่นแหละ
แล้วก็ปีนปีนก็เหยียบซ้ายขวาซ้ายขวาเกาะลงไปเหยียบแล้วก็เกาะลงไปเลย
เรามองดูข้างล่างพยายามเอาขาตามท้องก้อนหิน
ต้องเกี่ยวลงห่วงใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงก็ได้ฮะ
อย่าเป็นห่วงห่วงคุณจับเถาวัลย์ไว้ให้ดี
อ่า
จับเชือก
จับเชือกไว้ให้ดี
คุณเกาะเถาวัลย์ดีกว่าเพราะขา มันไม่สัมผัส
อ่าอ่า
รองเท้าผ้าใบไม่สัมผัสกับห่วง
เถาวัลย์แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาจะมีมันจะมีแง่หินอยู่
มีแง่หินอ่ะ
อันนี้ไม่ง่ายกว่า
เหมือนเหมือนปีนต้นไม้ลงอ่ะคุณ
ก็ได้
มันไกลกว่าเชือกเชือกบาดมือ ซ้ายขวาก็ได้แล้ว
อ่านั่นแหละจับตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ล้างเอาไว้
ซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่าซ้ายขวาถูกต้อง
รองเท้าไป
แล้วเกี่ยวรากไม้เอามือเกี่ยวรากไม้แล้วก็เอามือขวาจับห่วง
มือไม่จับเชือกไว้จับเชือกมือ
อ่า
ออกมาไม้ด้วย
อ่าอ่า นั่นละนั่นละอ่าได้แง่หินแล้วได้แง่
สองข้างบนก็อยู่ใครอ่ะ
กล้องอยู่กับคุณป๊อป
เอ่อส่องลงมาด้วย
ได้ไหมผมต้องไปพยุงช่วยไหม พยุงช่วยชั้นนี้ ได้ไหม เอาละ
เหยียบให้มั่นก่อนก่อนไปเชือกนะคุณ
อ่า อ่าได้มือมือซ้ายจับรากไม้เอาไว้ให้ดี นั่นละนั่นละนั่นละถูกต้องถูกต้องเอาละถึงละ
เอาพักก่อน
พักก่อนพักก่อน เอาละ ซ้ายขวาเหยียบแง่หินได้เลยอันนี้ ผ่านละ นั่นละ มือโค้งห่วงจับห่วงละ แง่นั้นเอาละนั่นละจับรากไม้ละแล้วก็สลับมือ
กิ่งนี้จะจับกิ่งแห้ง
อันนี้ อันนี้ไม่ได้เอาละเอาละ นี่เราต้องต้องเอาออก เอาละถูกต้อง
ยังไม่ถึงอีกเมตรนึง
เอาละถูกต้อง เอาละเอาละ
ตรงนี้ลงไปก็ได้อันตราย
ว่าไง
มันมากค่ะ เดี๋ยวคุณป๊อป คุณหมอนข้างล่างนี้ ระยะทางตรงนี้เท่าไหร่อะคะเก้าเมตร
เก้าเมตร
เก้าเมตรเราไต่ลงมา
สิบสามชั้น
มันจะเป็นทางไปแยกซ้ายแยกขวา ไปต่อได้อีกปะคะ
ลงไปหน้า
นี่เป็นเป็นก้น
อ๋อเดี๋ยวเราจะ
เราเราไปเส้นนี้เส้นเดียว
เดี๋ยวอันนี้เป็นเหวอันนี้เป็นเหวอ่ะดู
เราจะไปเส้นนี้ เพราะว่า
นี่คือทั้งหมดเลยเนี่ย
จะขึ้นไปแล้วนะ จะขึ้นไปแล้ว
เป็นสีขาว
เป็นสีขาวทั้งหมดเลยเคยมีพระธาตุศิวลีปรากฏขึ้นอ่าเป็นสีขาว
พระธาตุศิวลีคือเป็นสีขาวนี่ใช่ไหม
ลักษณะเหมือนข้าวโพดแตกข้าวโพดคั่ว
นี่คือพระธาตุจริงๆ
นี่ก็เรียกพระธาตุศิวลีอะ เนี่ยนี่
อยากได้ไหม
อันนั้นอยู่ด้านนู้นจับได้จับได้ เมื่อห้าหกปีก่อนไม่เคยปรากฏนะหลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง
โอ้ โห จับไปถึงรากไม้ต้นนู้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า แล้วก็ภาพมโหดเป็นที่ลักษณะเป็นย้อยลงมาเหมือน เหมือนเป็นพุ่ม พุ่มโคมไฟ รู้สึกพอหล่นลงมาความสะเทือนตรงนี้รู้สึก
เด็กไหนช็อตจับ
ไปถึงข้างล่าง ตรงนั้นจะมีรูปปั้นอยู่
เจอแล้วครับ
แล้วถ้าเป็นรูปปั้นบาท
ข้างๆนี่หินคมมาก
บาทของพระปัจเจกจะอยู่ด้านซ้ายมือ
คุณมีทูบ
มีทูบใช่ปะ
อืม โอ้โหสวยอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นที่บำเพ็ญเพียรของพระปัจเจกพุทธเจ้าคือซุ้มตรงนี้
ตรงไหน
ซุ้มตรงที่เอารูปปั้นมาอยู่นี่
พี่พี่ส่งไฟหน่อยดิพี่
เดี๋ยวไป แต่ถ้ำนี้รู้สึกว่าจะเก่า
อ่า มาคุณมาขอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้มีปัญหา
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
นี่สวยนี่สวย
ชีวิต
เห็นไหมฮะบาท
มาก
โอ้สวยมาก
บาทพระปัจเจกพุทธเจ้านี่แหละคือบาทพระปัจเจกพุทธเจ้าอันนี้แหละ
ไหนคะ เนี่ยเหรอคะ
นะอันนี้แหละ เพชรเกตลาย
ที่นี่ชื่อว่าอันนี้เป็นอาสนะของ
พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นที่บำเพ็ญเพียรของท่านแต่ก่อนนั้นถ้ำนี้จะกว้างกว่านี้โตนี้จะกว้างกว่านี้
นี่คือหินขยื่นเข้ามา
อ่าอ่าตอนแผ่นดินไหวเคลื่อนตัว อันนี้ก็จะเรียกเอ่อบาทของพระปัจเจก
ในช็อตมองเห็นประกายปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็จับ
มีใครเคยมาขออะไรที่นี่หรือว่าที่ตอนนี้ปฏิหารย์
ก็ก็ก็มีแต่มาขอพระธาตุอาจารย์ท่านเคยเอามาเอาสิ่งของในนี้ท่านก็เลยเอารูปของท่านท้าวพญายม ลงมาไว้ที่นี่ จะได้ไม่กล้า มาเอาสิ่งของในถ้ำนี้ แต่ก่อนนั้นจะกลมกว่านี้ เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วจะกลมกว่านี้
เอาละแบตแบตจะหมดแล้ว
มาเป็นผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ทรัพย์ใน ถ้ำนี้
พลอยก็มาอยู่ที่ส่วนลึกส่วนแรกของถ้ำที่เชื่อว่าส่วนที่เป็นแท่นตรงเนี้ยเป็นแท่นที่ปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านเคยมาปฏิบัติที่นี่
ความ ที่
แล้วก็ที่นี่มีพระธาตุศิวลี ซึ่งใครๆหลายๆคนคงรู้จักพระธาตุศิวลีที่มีลักษณะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ที่นี่หลวงพ่อน้อยนะคะ เคยตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ขอพระธาตุจากที่นี่ โดยการนำถาด วางบนผ้าขาว แล้วแล้วก็นำผ้าขาววางบนถาดอีกทีหนึ่งแล้วขอสองพรรษา ให้ศิษยานุศิษย์ขึ้นมารับอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าได้พระธาตุศิวลีไปเต็มถาดก็ ใครมีบารมีที่จะได้ร่วมสร้างทางขึ้นมาเพื่อมาสักการะที่นี่ก็พลอยขอเชิญนะคะห้าบาทสิบบาท สำหรับคนที่ไม่มีเงินเลยแต่ทรัพย์มากทรัพย์น้อยบุญเหมือนกันอยู่ที่ใจค่ะ ก็ที่นี่ค่ะเชื่อว่าหลวงพ่อท่านเชื่อว่ามีทรัพย์สินทุกที่ที่เป็นถ้ำเนี่ยมีทรัพย์สินมีปู่โสมมีเทวดารักษา มีเทพรักษามียักษ์รักษา หลวงพ่อท่านก็เลยเลือกท่านท้าวยมบาลหรือว่าท้าวท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาประดิษฐานที่นี่เพื่อที่จะป้องกันบุคคลที่ใจกล้าแต่กล้าในทางที่ผิดมาขโมยทรัพย์สินที่นี่ไป
เห็นไหมลูกเนี่ย ลูกเนี่ยจะใหญ่ๆ
พลอยขอนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเรามองไม่เห็นแต่ท่านมองเห็นเราและท่านก็รู้ด้วยว่าเราคิดอะไร
ใหญ่ๆแล้วจะหล่นจะหล่นอยู่ตรงนั้นโอ้โหสะเทือนไปถึงองค์พระเลย หล่นยังหล่นหล่นแล้วหล่นแล้วตอนแบบมันจะมีช่วงตัว
และต้องการทำอะไร แต่พลอยคิดว่าวันนี้ท่านคงทราบว่าพวกทีมงานพลอยในรายการเมืองไทยวาไรตี้แอดเวนเจอร์เนี่ยตั้งใจที่จะมาทำดีและเพื่อจะช่วยวัดไม่นั้น
มันลอยมันไหวลอยไม่ลง สนั่นเลยสนั่นไปถึงวัดเลยแหละโอ้โห
ทีมงานพลอยคงมาไม่ถึงที่นี่แน่ๆเพราะว่าทางขึ้นชันมากแล้วหลงค่ะ
เอ้ยมันอะไรบอกชักแผ่นดินไหวบอกชัก บอกสงสัย
ก็วันนี้ก็
ยังก็เลยเอา
สำหรับที่วัดปาก
ก็เลยลงมามาที่ถ้ำ มาดูอ้าว
ลำ
อาจารย์
อะไรนะวัดปากลำขาแข้งนะคะ
ลงมาบวชลงมา
วัดปากลำขาแข้งที่นี่
แล้วไปอยู่แล้วนี่อยู่นี่อยู่
เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งเดี๋ยวพลอยพาไปดูว่ามีอะไรศักดิ์สิทธิ์บ้างไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันก่อนมืดเดี๋ยวหลงอีก ขอพรกันได้เลย
อืม เหนื่อยแต่คุ้มครับ
คนถามว่าปู่ ปู่บริกรรมภาวนาว่ายังไง ปู่ก็บอกว่า อ่าคือที่อาจารย์นั้นสอนคือนะโมนะมะ ชำระออกไปอยู่ในมณฑล นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานาอันนี้คือคำบริกรรมที่หลวงปู่ใช้อยู่
หายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ
จ้าใช่คือแต่มันยาวทีนี้ ก็อยากอยากฝากท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นบทบริกรรมของหลวงปู่เนี่ย คือท่านให้บริกรรมว่านะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในมณฑล นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานานี่นี่ถ้าหากว่านำเอาคำของท่านไปใช้อาจจะอายุยืนเป็นหลายๆร้อยปีก็ได้
เออเพราะว่าสวัสดีค่ะ พลอยค่ะ